เราจะเรียนเรื่องดาวเก้ายุคกันนะคะ แต่เราต้องทบทวนเรื่องรูปทรงและสีสันของธาตุทั้ง 5 ชนิดก่อนนะคะ 5 ชนิดจะกระจายอยู่ใน 9 ตำแหน่งของโลกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเรานั่งอยู่ตรงไหนก็จะมี 9 ตำแหน่งเนี่ยมีธาตุประจำอยู่นะคะ ธาตุน้ำเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีธุรกิจ ถ้าเราไม่มีธาตุน้ำเราก็ไม่มีธุรกิจไม่มีอาชีพค่ะ คนเราไม่มีอาชีพนี่แย่เลยนะคะ มันต้องมีอาชีพก่อนนะคะ หาอาชีพให้เจอนะคะ เจออาชีพแล้วเราก็จะเจอชีวิตนะคะ เพราะนั้นอาชีพนี่สำคัญ เราก็มาดูกันว่าอาชีพเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ เห็นไหมคะ สีดำน้ำเงินฟ้าม่วงนะคะ คืออาชีพนี่อาชีพต้องมีตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็แก้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกจำนวนที่แก้ให้ พอมีธุรกิจเราก็จะต้องมีเงินสดๆ อันนี้ค่ะนอนเนี่ยก็คือเงินตาย แบบร้านที่เปิดมานาน ตั้งนี่ก็คือป้ายที่เร่งโปรโมชั่นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเขาจะตั้ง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 ไว้ริมถนนเป็นธงหรือว่าเป็นแผ่นป้าย ขายด่วนขายด่วนอะไรพวกนี้นะคะ ขาดไม่ได้คือแสงไฟค่ะ ไฟเนี่ยจะได้พลังจากไม้ทั้งตั้งทั้งนอนเนี่ยนะคะ จะได้พลังจากไม้มาเป็นเชื้อไฟค่ะ เพราะนั้นทุกแห่งต้องมีไฟโดยเฉพาะขายอาหาร ร้านอาหารร้านไหนไม่มีไฟส่องมาที่อาหาร โดยเฉพาะอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วบูดหมดเลยค่ะนะคะ ขายไม่ได้ต้องเททิ้ง เย็นลงต้องเอาไปเทเลี้ยงปลาก็เพราะว่าไม่มีไฟส่องนั่นเอง เพราะนั้นตู้หรือกะละมังชามอะไรที่คุณวางขายอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วหรือยังไม่สำเร็จขายหมูขายเนื้อขายอะไรต้องมีไฟนะคะ ไม่มีไฟจะขายไม่ได้ ไฟเนี่ยให้พลังกับดินค่ะ เพราะนั้นดินคือกฎเกณฑ์ มันก็จะมีกฎมีเกณฑ์ เราไม่สร้างโต๊ะสี่เหลี่ยมสำหรับให้คนนั่งนะคะ เราจะทำโต๊ะสี่เหลี่ยมไว้วางขายของนะคะแล้วเราก็ไม่ทำป้ายสี่เหลี่ยมด้วยเพราะว่าสี่เหลี่ยมคือกฎเกณฑ์ เราก็จะทำป้ายนอนป้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ห้ามสี่เหลี่ยมจัตุรัสห้ามสีเหลืองนะคะ โต๊ะมันจะขายไม่ได้เลยค่ะนะคะ มันจะรับบริจาคอย่างเดียวเลย ไม่มีใครบริจาคก็เรียบร้อยนะคะ ส่วนสีขาวเนี่ยทรงกลมเนี่ยก็จะเป็นผู้อุปการะนะคะ พอเรามีสีขาวทรงกลมเนี่ยตัวที่เราจะได้ก็คือลูกค้าค่ะ ซื้อกันประจำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเป็นน้ำเงินขาวดำขาวเนี่ยก็จะมีคนซื้อเยอะนะคะ แล้วถ้าเป็นเขียวแดงเนี่ยก็จะแพงไม่ต่อนะคะ เขียวแดงเนี่ยแพงไม่ต่อค่ะนะคะ ทุกร้านนะ MK อะไรอะเซเว่นนะคะใครอยากไม่แพงไม่ต่อก็เขียวแดง นะคะ แล้วก็เขียวดำนี่ขายหมดเลยค่ะเขียวดำน้ำเงินฟ้าเหมือนหนังสืออาจารย์ขายหมดขายหมด นะคะเพราะว่าเป็นสีน้ำเงินกับเขียว นะคะแดงเหลืองมั่นคงค่ะ ต้องการความมั่นคงต้องสีแดงกับสีเหลืองแล้วเหลืองขาวนี่ก็บริการค่ะเห็นไหมคะคนที่บริการร้านซักผ้าร้านเข็นรถ ถนนให้จอดรับส่งก็จะเป็นขาวเหลือง นะคะแดงขาวห้ามเข้าห้ามจอดเข้าไปแล้วตายนะคะเพราะฉะนั้นใครไปปัก ป้ายขายที่อ่ะ แล้วสีแดงกับสีขาวเจ๊งค่ะป้ายขายที่ต้องเป็นสี น้ำเงิน นะคะดำคนไทยเราถือเพราะนั้นน้ำเงินเขียวเนี่ยเดี๋ยวนั้นเลยค่ะแล้วก็ห้ามถอดป้ายจนกว่าจะได้เงินนะคะตกลงซื้อขายกันแล้วไม่ต้องติดป้ายนะเพราะว่าฉันซื้อแน่นอนอย่าเชื่อ นะคะอย่าเชื่อเพราะว่าถ้าเราเอาป้ายออกมันหายไปเลยค่ะคนซื้อ นะคะเพราะฉะนั้นอย่า เลิกติดจนกว่าคุณจะได้เงินแม้แต่ตกลงอะไรกันแล้วก็ไม่ต้องเลิกนะคะมันจะได้ขายได้แล้วก็อันนี้ก็คือธาตุที่ช่วยเหลือกันแล้วก็ พิฆาตกันต้องระมัดระวังนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนเอาจำนวนเข้ามาเกี่ยว ธาตุทองเนี่ยเป็น ตัวที่ แก้ไข ธาตุน้ำเห็นไหมคะทองให้พลังกับน้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อดินเนี่ยมาปิดกั้นน้ำ นะคะดินตัวเนี้ย ปิดกั้นน้ำ คุณก็ต้องเอา ทองแก้ทองก็คือทรงกลมสีขาว นะคะเอาแก้ระหว่างเอาไว้ระหว่างเห็นไหมคะเห็นอาจารย์ทำไหมคะเนี่ยตัวนี้คือตัวแก้ นะดินปิดกั้นน้ำเอาทองมาไว้ตรงกลาง นะคะเอาทองมาไว้ตรงกลาง น้ำไปดับไฟ ต้องเอาไม้แก้ค่ะ เพราะว่า น้ำเป็นแม่ของไม้ นะคะแล้วถ้าไฟหลอมทอง นะคะไฟตัวนี้ไปหลอมทอง <coughs> ก็เอาดินแก้ค่ะ นะคะดินจะเป็นตัวแก้เอาดินแก้ แล้วถ้าทองไปตัดไม้ทองตัวนี้ไปทำลายไม้ก็ต้องเอาน้ำแก้ นะคะเอาน้ำแก้ ตัวนี้เอาสีดำน้ำเงินฟ้าม่วงแก้ นะคะแล้วก็ถ้าไม้ชำแรกดินคือสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ย เป็นศัตรูกันเนี่ย ก็เอาไฟแก้ค่ะเพราะฉะนั้นที่ไหนไม่มีไฟ ที่นั่นก็มืดมน นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องจำไว้เลยว่า ไม่ว่าบ้านที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าคุณจะต้องติดไฟ นะกลางวันกลางคืนไม่เกี่ยวนะคะแสงอาทิตย์ก็ต้องส่องอยู่แล้วถ้าหากบ้านไหนดินไม่ส่อง ดินไฟไม่ส่องพื้นดินต้นไม้คึบผีอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งไหนที่ไม่มีแสงสว่างอ่ะ คุณก็ต้องเอาไฟไปติด ไม่งั้นผีก็คือโรคภัยไข้เจ็บเชื้อรา งู ไอ้หนูเข้าไปอยู่นะคะ ทุกคนทุกแห่งต้องไม่มืดค่ะ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนนะคะ โดยเฉพาะในบ้านที่อยู่อาศัย แสงแดดต้องส่องถึงพื้นดินนะ บางคนก็บ้าต้นไม้ปลูกสักคึ้มไปหมดเลยนะ เรียกว่าไม่ให้แดดเล็ดเข้ามาลอดเข้ามาเลย ตายค่ะ พ่อป่วยแม่ป่วยลูกป่วยคนใช้ป่วย ตาย ตายยกครัว เพราะแดดไม่ส่องนั่นเองเชื้อโรคค่ะ เชื้อโรคกับสัตว์ร้ายจะหลบอยู่ในความมืดนะคะ นี่ทบทวนแล้วก็มีตัวได้รับพลังอาจารย์บอกไปแล้วนะคะ